และนี่คืองานเคมี ไปสนุกกันเลย
มิมี่ไปไหนอ่ะไหนบอกจะมาร้องเพลงด้วยกันไง
เออนั่นดิ เฮ้ย แต่ไม่น่าสงสัยเท่าไอ้กายนะ มันไปไหนของมันเนี่ยไม่มาดูแลแฟนเลย
อยู่นี่ไง
ตายยากจริงนะมึงไปไหนมาเนี่ย เฮ้ย แต่ซื้อแหวนทันใช่ปะ
ทันอยู่วะ
โทษทีกูลืมไป คู่รักข้าวใหม่ปลามัน มึงไปต่อคิวคนแรกเลยปะเนี่ย
รู้ดีจังวะ นี่ เธอแอบไปบอกคนอื่นแล้วเหรอ
อะไรหรอ
ก็มีคนมาแซวเราอะ
เลิกจู่จีกันได้แล้ว มาชน ไปเว้ย
<laughs>
อยากให้เธอได้รู้ คือคนที่เคยฝันถึงมาตลอดที่ฉันต้องการจะกอด จากนี้และตลอดไป It might be you สิ่งที่เพิ่งได้รู้ เป็นเธอจริงๆที่ฉันต้องยอมคนเดียวที่ฉันใจอ่อน Might be you oh, oh.
ครับต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับก่อนที่เราจะไปสนุกกันต่อนะครับก็เป็นผลประกอบการของความสัมพันธ์ของภาคเคมีนะครับ
ว่าจะมีใคร spark กันหรือเปล่า
และสำหรับใครที่แหวนสีเดียวกันนะครับ ไม่แน่นะ ความสัมพันธ์อาจจะพิเศษกว่าคนอื่นก็ได้นะครับ
หรือจะมีคนอกหักสักกี่คนนะ
แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ พวกเราเนี่ยก็มีเพลงสุดท้ายไว้ให้นะครับ
พร้อมกันหรือยังครับ10
9 8 7 6 5 4 3 2 1
เปิดไฟแหวน
ทำไมไม่ติดอ่ะ
มึงติดปะวะ
กูไม่ติดมึงติดปะ
ไม่ติดอ่ะ
ขอโทษทุกคนนะที่เราสองคนตัดสินใจเล่นใหญ่กันขนาดเนี้ย เออแกถ้า กายมาซื้อแหวนน่ะแกเอากล่องนี้ให้กายนะ
นี่แกสองคนเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
แกเพิ่งบอกใครนะจริงๆเรื่องเนี้ยยังไม่ค่อยมีใครรู้มิมี่ยังไม่รู้เลย
เราอยากได้แหวนคู่สีน้ำเงินคู่หนึ่งอะ
เราอะเตรียมกล่องให้แกเป็นพิเศษแล้ว อันนี้ของผู้หญิง อันนี้ของผู้ชาย แต่แกแอบคบกันไม่บอกกันเลยนะ
เฮ้ย แกรู้ด้วยเหรอ
เรื่องนี้ผู้หญิงเขาคุยกันจ้ะ
ไม่เป็นไรเฟรมไม่เป็นไรกินขนมกันเลยกินขนมกัน
นี่แกตั้งใจให้แหวนคนอื่นไม่ติดเหรอเนี่ย
ขอโทษนะที่เซอร์ไพรส์แกแบบเนี้ย ก็แกไม่ยอมบอกคนอื่นสักทีอะแต่เราคลั่งรักแกไม่ไหวแล้ว